สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของภาพรวมของการบริหารการเงินและการบัญชี นะครับ ซึ่งหัวข้อโดยรวมเนี้ยจะมีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน นะครับ ซึ่งวันนี้ EP นี้ชุดนี้จะพูดถึงเรื่องของรูปแบบธุรกิจ แล้วก็ราคาหลักทรัพย์ และก็มูลค่าของเจ้าของ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการเงิน นะครับ ในประเด็นแรกนะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจในเรื่องของตัว ศาสตร์ใน3ศาสตร์ที่มันใกล้เคียงกันมากก็คือเรื่องของการเงินการบัญชีและก็เศรษฐศาสตร์ ซึ่งถ้าพูดถึงการเงินปั๊บเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของ การจัดสรรทรัพยากร หรือสินทรัพย์นะครับให้มีความเหมาะสมในองค์กรเพื่อให้องค์กรนั้นสามารถที่จะเอาสินทรัพย์ที่ลงทุนไปนั้นนะครับสร้างให้เกิดประโยชน์รายได้ในอนาคต พูดง่ายๆก็คือการเงินจะพูดถึงเรื่องของ forward looking view ก็คือมองเรื่องของ future cash flow ว่า assets ที่กิจการลงทุนไปนั้นนะครับในอนาคตมันจะสร้างมูลค่าให้กับองค์กรได้มากน้อยเพียงใด ส่วน การบัญชี นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของตัวกระบวนการในการสื่อสารข้อมูลทางด้านการเงินของธุรกิจ นะครับนั่นหมายความว่าข้อมูลทางด้านการเงินในองค์กรต่างๆเนี้ยก็จะถูกสื่อสารอยู่รูปของบัญชีนะครับมาตรฐานทางด้านบัญชีอย่างที่ทุกท่านได้รู้จักก็คืองบฐานะทางการเงินงบกำไรขาดทุนหรืองบกระแสเงินสด นะครับเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้นะครับข้อมูลทางด้านการเงินของกิจการ ส่วนเศรษฐศาสตร์นะครับ economics อันนี้จะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์นะครับการผลิตนะครับการกระจายสินค้ารวมถึงเรื่องของการบริโภคสินค้าและบริการของคนในสังคม นะครับเพราะฉะนั้น3ศาสตร์นี้มันจะเชื่อมโยงกันมากนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันมากเลยอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ก็คือการผลิต การผลิตก็ต้องใช้เงินทุนเข้ามาลงทุน ลงทุนเสร็จจะรู้ได้อย่างไรว่ากิจการ มีขีดความสามารถในการลงทุนก็ต้อง นำเสนอข้อมูลทางด้านการเงินให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ นะครับ ส่วนความหมายทางด้านการเงินนะครับก็คือมันเป็นเรื่องราวของตัวการจัดการการเงินในทั้งส่วนที่เป็น supply side นะครับก็คือองค์กรต้องหาแนวทางในการที่จะต้องระดมทุนเพื่อมาลงทุน นะครับทางด้านขวามือ นั่นหมายความว่าผู้บริหารเนี่ยการเงินเนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องของแหล่งเงินทุนของกิจการว่าจะสามารถจัดหาเงินทุนจากที่ไหนได้บ้างนะครับส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือก็คือเรื่องว่าผู้บริหารเมื่อได้เงินทุนมาแล้วนะครับก็คือต้องมาจัดสรร นะครับเงินทุนนั้นลงทุนในสินทรัพย์ในองค์กรนะครับซึ่งตรงนี้เราจะพูดถึง real assets ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน นะครับนะฮะเสร็จแล้วก็จะทำหน้าที่ในการ ผู้บริหารการเงินก็จะทำหน้าที่ในการบริหารการเงินเพื่อให้ cash flow นะครับที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนแต่ละส่วนมัน มีความเชื่อมโยงหรือมีความต่อเนื่องกันมากที่สุดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรื่องของสภาพคล่องนั่นนะครับ ว่าถ้าบริหารการเงินที่ดีองค์กรก็จะมีกระแสเงินสดหมุนเวียนเพียงพอ นะครับรวมถึงได้กำไรสูงที่สุดด้วยนะครับ ส่วนมาดูรูปแบบของธุรกิจนะครับรูปแบบของธุรกิจเราจะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับ3รูปแบบก็คือ1ก็คือเจ้าของคนเดียว2ห้างหุ้นส่วน partnership นะครับแล้วก็3บริษัทจำกัด corporation นะ มันมีความเหมือนความต่างอย่างไร นะครับ ถ้าเป็นห้างส่วนจำกัดหรือเจ้าของคนเดียวคล้ายๆกันนะฮะเหมือนกับบุคคลธรรมดานะครับก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะครับข้อได้เปรียบที่ชัดเจนที่สุดก็คือง่ายต่อการจัดตั้ง นะครับ แล้วก็มีกฎระเบียบน้อย รวมไปถึงข้อได้เปรียบก็คือเรื่องของภาษีเงินได้ก็เสียแค่บุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล นะครับส่วนข้อเสียเปรียบก็มีครับก็คือระดมเงินทุนได้ยาก นะครับแล้วก็รับผิดชอบหนี้สินไม่จำกัดจำนวน นะครับแล้วก็อายุธุรกิจก็มีจำกัดด้วย นะครับนะฮะ ซึ่งรูปแบบนี้จะเหมาะสำหรับธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น นะครับนะฮะเริ่มต้น ยังไม่แน่ใจว่าธุรกิจมันจะเป็นอนาคตมันจะเติบโตได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับเจ้าของคนเดียวก็จะเหมาะนะครับเพราะมันง่ายต่อการจัดตั้งกฎระเบียบก็มีน้อยด้วย นะครับ ส่วนรูปแบบบริษัทจำกัดนะครับที่ทุกท่านได้ เห็นอยู่ทั่วๆไปว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อธุรกิจเติบโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับจากเจ้าของคนเดียวก็ต้องปรับเป็นบริษัทจำกัดเนื่องจากว่าเจ้าของคนเดียวมันมีข้อจำกัดในเรื่องของเพิ่มทุนก็ยากเวลากิจการจะขยายจะเติบโตก็ยากในการเพิ่มทุนเพราะฉะนั้นรูปแบบบริษัทจำกัดก็จะมาลดข้อจำกัดตรงนี้ได้นะครับซึ่งข้อได้เปรียบก็อย่างเช่น อายุธุรกิจก็ไม่จำกัดครับก็คือสามารถเปลี่ยนมือกันได้ถ่ายซื้อขายหุ้นกันได้นะครับโอนความเป็นเจ้าของก็ได้ง่าย นะครับรับผิดชอบหนี้สินก็จำกัดจำนวนด้วย นะครับที่สำคัญก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือง่ายต่อการระดมทุนครับนะส่วนข้อเสียเปรียบก็มีครับ อย่างเช่นเรื่องของตัวภาษีครับต้องเสีย double taxation หมายความว่าต้องเสียภาษีนิติบุคคลในรูปแบบบริษัทยังไม่พอนะครับเมื่อเจ้าของได้เงินปันผลปั๊บนะครับก็จะต้องเสียภาษีเงินได้เงินปันผลนะครับก็เป็นการเสียภาษี2ครั้งนะครับและข้อเสียอันที่2ก็คือต้นทุนในการจัดตั้งธุรกิจค่อนข้างสูงกว่ารูปแบบเจ้าของคนเดียวหรือห้างหุ้นส่วนนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับ ผมจะพูดถึงในเรื่องของ เป้าหมายความสำคัญของบริษัทครับ ซึ่งทุกท่านอาจจะเข้าใจว่าเป้าหมายธุรกิจมันคือกำไรสูงสุดอันนี้ ไม่ใช่ เป้าหมาย ที่แท้จริงสูงสุดจริงๆขององค์กรครับนะฮะ เป้าหมายสูงสุดขององค์กรก็คือเรื่องของการสร้างความมั่งคั่ง ให้กับผู้ถือหุ้น หรือเจ้าของสูงสุด และการรับผิดชอบต่อสังคมด้วย นะครับ ที่ผมบอกว่ากำไรสูงสุดมันไม่เป็นเป้าหมายเพราะว่ากำไรสูงสุดมันไม่ได้ทำให้เจ้าความมั่งคั่งของเจ้าของสูงสุดครับนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับนะฮะ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรว่าธุรกิจสามารถที่จะนะครับสร้างความมั่งคั่งให้กับเจ้าของได้สูงที่สุดนะครับตัวใดเป็นตัวสะท้อน นะครับ ซึ่งตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือ stock price ครับก็คือราคาหุ้นของบริษัทนั่นแหละ นะครับเพราะอะไรครับเพราะเวลาที่ท่านจะลงทุนในบริษัทนะก็คือเข้าไปร่วมถือหุ้น แน่นอนว่าเป้าหมายของท่านก็คือต้องการที่อยากจะได้ ทำให้ราคาหุ้นของบริษัทนะครับอยากจะให้หุ้นบริษัทนั้นเติบโตสูงขึ้นนะครับมันก็เป็นการสร้างความมั่งคั่งของเรานะฮะ ซื้อมา10 บาทสมมุตินะครับเราก็อยากให้บริษัทนะมี การผลการดำเนินงานที่ดีทำให้ราคาหุ้นมันสูงกว่า10 บาทเป็น20 30 บาทนั่นคือความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับเราที่เห็นเป็นรูปธรรมเลย นะครับ ซึ่งราคาหุ้นของบริษัทนะครับมันมาจากไหน นะครับก็คือตัวสะท้อนราคาหุ้นเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ซึ่งราคาหุ้นที่นักลงทุนยอมจ่ายวันนี้นะครับก็คือราคาที่ สิ่งที่ผู้ลงทุนคาดหวังที่จะได้รับในอนาคตครับที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ future cash flow ครับ เราลงทุนวันนี้นะครับเราต้องคาดการณ์ครับว่าแล้วอนาคตเราจะได้อะไรตามมานะครับ future cash flow ครับ ซึ่งถ้าเป็นราคาหุ้นนะครับหรือความเป็นเจ้าของเนี่ย ตัว future cash flow ที่เรามาใช้ก็คือเรื่องของเงินปันผล รวมถึงอนาคตที่ราคาหุ้นมันสูงขึ้นก็คือเรื่องของ capital gain นะครับนะฮะซึ่งตัวเนี้ยนะครับการกำหนดว่าเอ๊ะราคาหุ้นในอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับนะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้นแล้วมันเป็นไปตามที่เราต้องการไหม นั่นหมายความว่าผู้นักลงทุนเนี้ยหรือคนที่สนใจอยากจะลงทุนเนี้ย ต้องเข้าใจเรื่องของผลตอบแทนที่เราจะได้รับ ว่าเราต้องการอยากจะได้รับมากน้อยเพียงใด รวมไปถึง ความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องสามารถเผชิญได้หรือยอมรับได้ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนั่นคือประเด็นที่สำคัญที่ทำให้ เป็นตัวกำหนดราคาหุ้นของบริษัทนะครับนะ ถ้าดูจากภาพนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดราคาหุ้นนะครับมีอะไรบ้างนะฮะ ถ้าดูตามปัจจัยพื้นฐาน นะครับปัจจัยพื้นฐาน มันจะมี3ปัจจัย ก็คือปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยอุตสาหกรรมและปัจจัยด้านบริษัทครับ มอง macro และก็มองไมโครนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าท่านจะประเมินนะครับ หลักทรัพย์เพื่อการลงทุนของบริษัทใดๆนะครับท่านต้องประเมินใน3ส่วนนี้ครับ เศรษฐกิจท่านต้องทราบว่าเป็นอย่างไรอุตสาหกรรมที่ท่านอยากจะไปลงทุนนั้นเป็นอย่างไรรวมถึงบริษัทที่ท่านจะโฟกัส ร่วมลงทุนกับเขาเนี่ยนะครับเขามี ฐานะทางการเงินเป็นอย่างไรนะครับซึ่ง3ส่วนเนี้ย3ปัจจัยเนี้ยมันก็จะมาถูกวิเคราะห์ออกมาเป็นอะไรครับเป็น2ประเด็นที่เราจะต้องรู้ก็คือผลตอบแทนที่คาดว่าจะรับครับ เช่นอุตสาหกรรมนี้เสี่ยงมากแน่นอนผลตอบแทนที่ท่านต้องการต้องมาก ใช่ไหมครับนะฮะเพราะมันความเสี่ยงมันสูงอะนะครับมันต้องชดเชยความเสี่ยงด้วยผลตอบแทนที่สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้เราก็จะสามารถวิเคราะห์ผลตอบแทนที่เราต้องการได้รวมถึงความเสี่ยง นะครับเมื่อเอาผลตอบแทนความเสี่ยงมาเลยครับมาวิเคราะห์ร่วมกันมันก็คือเป็นการที่จะทำให้เรารู้มูลค่าที่แท้จริงของ หลักทรัพย์นั้นๆหรือมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นๆว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ สุดท้ายเราก็จะรู้เลยครับว่าแล้ว หุ้นบริษัทนั้นหรือมูลราคาหุ้นของบริษัทนั้นที่ขายในตลาดที่ต้องการระดมทุนเนี่ยนะครับ เขาขายในราคาเหมาะสมไหม นะครับ ถ้าราคาที่แท้จริงที่เราประเมินนะครับสูงกว่าราคาตลาด นะครับเราก็ซื้อครับเพราะเป็นราคาที่ถูกกว่า นะครับ แต่ถ้า มุมอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าราคาที่แท้จริงมันต่ำกว่าราคาตลาด ถ้าเรามีหลักทรัพย์ตัวนั้นอยู่เราก็ขายครับเราได้กำไรครับ นั่นคือประเด็นที่เกี่ยวข้องในเรื่องของราคาหุ้นครับส่วนด้านขวาสุดนะฮะที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือปัจจัยที่เป็นด้านอะไรครับไม่ใช่ตัวปัจจัยหลักๆนะฮะแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นลงในช่วงระยะสั้นนะครับมันเป็นไปตามหลักจิตวิทยาครับนะฮะ sentiment ในการลงทุนครับก็คือเรื่องของการรับรู้ความรู้สึก นะครับนะฮะ มันจะเห็นที่เราเห็นข่าว แรงซื้อแรงขายมันเกิดขึ้นในแต่ละวันมันสวิง เนื่องมาจากเรื่องของนะครับความรู้สึกของนักลงทุนเช่นสงครามยูเครนรัสเซียสมมตินะครับมันจะเปิดสงคราม ยิงนิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะฮะ การรับรู้ของการลงทุนนะครับมันก็จะส่งผลแรงซื้อแรงขายนะครับถ้าแรงซื้อมากกว่าแรงขายราคาหุ้นก็จะสูงครับ เหมือน demand มากกว่า supply ราคาหุ้นก็สูงตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะครับแต่ถ้า ซื้อนะครับน้อยกว่าขายโทษทีนะฮะซื้อน้อยกว่าขายนะครับ หมายความว่า demand น้อยกว่า supply ราคาตลาดก็จะลดต่ำลง นะครับอันนี้เป็นหลักช่วงสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเป็นนักลงทุนที่ เก็งกำไรช่วงสั้นๆท่านก็ต้องมองเรื่องของจิตวิทยาสิ่งเหล่านี้ครับแรงซื้อแรงขายนะครับเป็นอย่างไรแต่ท่านเป็นพวกนักลงทุนทรงมูลค่านะ VI Value Investor นะครับท่านต้องประเมินตามปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้ครับปัจจัยเศรษฐกิจปัจจัยอุตสาหกรรมและก็ปัจจัยบริษัทแล้วก็มาประเมินมูลค่าหุ้นหรือบริษัท ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าราคาที่เขาขายอยู่ในตลาดตอนเนี้ยเขาขายในราคาสูงกว่าความเป็นจริงหรือต่ำกว่าความเป็นจริง นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของราคาหลักทรัพย์นะครับของบริษัทแต่ละบริษัทครับ